โห
Behind the Scene.
ช่วงนี้ฮะบอกแล้วว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะอันนี้เพลงนี้เลย
อ่ะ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  อ่ะ
เพลงนี้ที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเบื้องหลังการถ่าย MV
ใช่
นะคะเพลงอะของ 123 Soul นั่นเอง
เพราะเคยสัญญาไว้แล้วว่าเขาแบบว่าจะไปถ่าย MV กันก็แอบเห็นนะคือว่าเห็นแป๊บเนี่ยถ่ายรูปแล้วลงอินสตาแกรมแล้วเห็นแล้วแบบเฮ้ยเท่อะสามคนยืนร้องแบบนิ่งๆ
เฮ้ยแอบเห็นเหมือนกัน ใช่
เท่ๆ อะไรอย่างเงี้ย
และที่สำคัญค่ะมีความพิเศษมากกว่านั้นค่ะ คุณผู้ชมนั่นก็คือ
อะไรคะ
ทั้ง3คนเขามีนางเอกเป็นของตัวเอง อยากจะรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
อยากเห็น
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อยากรู้มาก
เตรียมตัวตั้งนานฉันจะไปหาเธอ เธอจะเป็นใครฉันก็ยังไม่รู้ก็แค่รอดูว่าคืนนี้จะ หรือเปล่าดนตรีบรรเลงใจกำลังครื้นเครงเจอใครบางคนเอาแต่กดมือถือและเธอนั้นคือคนที่อยากจะ คืนนี้ แต่เธอไม่เงยหน้ามองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกล
อย่าทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและที่นี้ และฉันจะ กับใคร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ กินอยู่ที่กอง MV ของ 123 Soul นะคะ กับเพลงอะค่ะ กินก็วันนี้กินก็มาถ่าย MV นะคะ เป็นหนึ่งในไม่ใช่สมาชิกแต่เป็นหนึ่งในนางเอกดีกว่าที่มาเล่น MV นะคะ แต่ว่าไม่ใช่กินคนเดียวนะคะ ยังมีพี่แท็บบี้แล้วก็พี่มีค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสัมภาษณ์พี่แท็บบี้กับพี่มีเนี่ย เราต้องไปสัมภาษณ์เจ้าของเพลงแล้วก็เจ้าของ 123 Soul นะคะ ก็คือแท็บพี่กฤษแล้วก็ว่านะคะ ซึ่งเขาอยู่ข้างหลังนี้เองไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะไป สวัสดีค่ะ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  ก็กินเพิ่งมาเจอพวกเขานะคะ เป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ
สบายครับสบาย
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
มา ใช่ครับ6 โมงเช้ามาตั้งแต่6 โมงเช้าครับ ใช่ขณะนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง คือเรามาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วเราเริ่มถ่ายตั้งแต่8 โมงเช้ายาวจนถึงบัดนี้ครับ ไม่มีอู้ครับ
พี่กิตถ่าย8 โมงกินมา8 โมง
ใช่พี่เริ่มถ่าย8 โมงแต่ก็สนุกครับวันนี้แหนมาเล่นในวงวีให้เรานะ
คะ ใช่แต่ว่าไม่ได้มีกินคนเดียวนะคะ ยังมีพี่แท็บบี้กับพี่มีนด้วยที่ว่าเรามาเป็นนางเอกคู่กับนี่123 Soul
แท็บบี้เนี่ยก็โหลีลาการเต้นเฉียบขาดเร่าร้อนมากจริงๆ
ทำไมต้องเป็นเพลงอะอะอะ อะ
อะเดียวอะเดียวอะเดียวก็ได้
อะอะ
ทำไมถึงเป็นอะเหรอ ตอนเราคิดตอนที่แต่งเพลงก็อยากจะทำเพลงสนุกสนุกบ้างครับ ปกติเราจะมีแต่เพลงช้าๆ ซึ้งๆ เพลงประกอบละครอะไรอย่างนี้ ก็เลยอยากจะให้เห็นอีกด้านหนึ่งอีก character หนึ่งซึ่งเราสามคนเป็นคนที่สบายๆ สนุกสนุกอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะหาเพลงที่ทุกคนแบบสามารถ relate สามารถแบบร่วมสนุกกับเพลงไปได้ ก็เลยแบบใช้ คำว่าอะเนี่ยแหละมาใส่ในเพลง แล้วก็ในเพลงก็จะมีประโยคเหมือนว่าคุณอยากจะอะอะอะกับใครอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะฝากแล้วกันครับสำหรับเพลงนี้ครับ MV เพลงนี้ด้วยนะครับ เพลงอะจาก 123 Soul นะครับ ดาวน์โหลดที่ไหนว่าน
ที่ truemusic.com ครับนะฮะของแท้แล้วก็ quality ดีกว่า นอนแน่นอนแน่นอน
โคโยตี้
quality คุณภาพดีกว่านี่แน่นอนว้ายเป็นไง
ค่ะก็อย่างที่วันทีโซบอกนะคะ ก็ซื้อของแท้ใช้ของแท้นะคะที่สำคัญ อย่าลืมไปดูภาพบรรยากาศต่อจากนี้นะคะ
อย่าทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันเปิดใจและที่นี้ และฉันจะ กับใคร
เธอไม่ต้องพูดอะไรให้มากมายปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้อารมณ์มันพาไปไหนไหนบ้านเธออยู่ไหนกลับแท็กซี่เชื่อพี่มันไม่ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าพี่จะเจ้าชู้ขนาดนักกอล์ฟยังต้องตีตั้ง18รูถ้าอยากพิสูจน์ก็ขอให้เธอมาลองดูมันผ่านมาแล้วยุคที่พี่นั้นเคยเฟื่องฟู อย่าทำให้รู้ไม่ชี้พี่เลยยอมออกตัวแรงสักขนาดนี้ นานๆพี่จะ
ทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและที่นี้ และฉันจะ อย่าทำเย็นชาและไม่มองตากันอยู่แบบนี้โปรดเธอคนดีฉันและเธอได้ชิดไกลหากผ่านคืนนี้แยกย้ายกันไปโดยยังไม่ทันเปิดใจและที่นี้ และฉันจะ กับใคร
และนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจะบอกออกไป พี่ไม่ได้มีเจตนาจะคิดร้าย
โอ้
หวังว่าเราคงจะได้เจอกันใหม่ บอกแล้วไม่ต้องลำบากพี่ไปส่งได้
กับใคร
อะ
กับใคร
อะไรอ่ะทำไมเราไม่ได้เป็นนางเอก MV บ้าง
แหมดูหุ่นแต่ละคนสิ
แล้วฉันไม่ slender เหรอคะ
slender
สวยตายอะไรอ่ะ
แหมมันก็ต้องอย่างนี้แหละคือแบบว่าแต่ละคนที่เลือกมาก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะดูแบบ
เอาเถอะโอเค พี่ยอม
พยายามพูดให้ดีแล้วนะ
โอเค เอาไม่เป็นไรนะคะเปียวก็ยอมรับว่าสวยไม่พอ โอเคป่ะ
จริงๆเราก็สวยแต่อันนั้นต้องยกให้เขาเราทำหน้าที่พิธีกรเนี่ยดีแล้วโอ๊ย
โอเค ยกให้ เชิญเลยครับท่าน
นะ
แต่ว่า
แต่ว่า
MV เพลงนี้นะคะ วันนี้ได้ดูกันเต็มๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมถ้าใครอยากจะดูแบบว่าเต็มๆเลยก็สามารถเข้าไปที่
ใช่
af.truelife.com
ได้เลยค่ะเพิ่งปล่อยมาวันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยเข้าไปดูกันเยอะๆนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนช่วงหน้าเราจะมาอัปเดตไลฟ์สไตล์กันของหนุ่มคนเมื่อกี้แหละคนในวงเมื่อกี้แหละสักคนหนึ่ง
ดีค่ะ เฮ้ย อุ๊ย เดี๋ยวเราจะไปล้วงดูว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงอะตอนนี้
ใช่แล้วก็
เบรกกันดีกว่า
ใช่ค่ะมาเบรกกันแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ